ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ตายายท่านสอนไว้ เวลาไปวัดและร่วมพิธีกรรมเกี่ยวกับความตาย หลายคนมักทำผิด พึงระวังไว้ ห้ามทำเรื่องต่อไปนี้เด็ดขาด จะได้ทั้งบาป และความซวยเป็นของแถมกลับบ้านมา ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่า เวลาไปทำบุญไหว้พระในวัดในวา ปู่ย่าตายายท่านฝากไว้ กับความเชื่อดีๆ ที่หลายท่านเป็นห่วงลูกหลาน ได้พร่ำสอนสืบต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลาน กับแนวข้อประพฤติปฏิบัติอันดีงาม และข้อควรพึงระวังในการทำบุญที่วัด ซึ่งความเชื่อที่ว่านี้ อาจมีบางความเชื่อที่ชาวพุทธส่วนใหญ่ อาจจะไม่เคยทราบกันมาก่อน และบางท่านก็คงอาจจะเคยทราบกันมาแล้ว เรื่องสำคัญห้ามทำเด็ดขาด พึงระวังมีดังนี้ครับ 1. เวลาจุดธูปเทียนไหว้พระที่วัด ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านว่าให้จุดจากที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ในเรื่องการจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น เป็นความเชื่อที่สำคัญ ซึ่งเวลาที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น เขาให้จุดจากตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนเล่มใหญ่ ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ห้ามไปจุดเทียนต่อจากคนอื่นที่ปักไว้แล้ว เป็นอันขาด เพราะการจุดเทียนต่อจากคนอื่นนั้น โบราณท่านถือ ก็เหมือนกับว่าเราไปรับเคราะห์ต่อจากเขานั่นเอง อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่ว่า อาจทำให้แขนเสื้อหรือชายเสื้อ ไปโดนไฟจากธูปเทียน จนทำให้ไหม้เสียหาย หรือร่างกายบาดเจ็บได้ แถมยังไปยืนบังคนอื่นที่กำลังไหว้พระทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยนั่นเอง 2. เมื่อเรียกใครกลับบ้าน ต้องระบุหรือเรียกชื่อทุกครั้ง ครับว่ากันว่า หลังจากที่เราได้ทำบุญที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมากันหลายคน จะชวนกันกลับบ้านครั้งใด ห้ามลืมเด็ดขาดครับ ว่าต้องระบุหรือเรียกชื่อคนที่จะชวนกลับบ้านทุกๆครั้ง การระบุชื่อทุกครั้ง เวลาเรียกกลับบ้าน ถือเป็นความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ควรปฏิบัติ และสำคัญมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่านอกจากจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดแล้ว ว่ากันว่าจะมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อน ที่ยังวนเวียนอยู่ภายในวัดอีกด้วย ดังนั้น เวลาที่จะเรียกใครกลับบ้าน ควรระบุชื่อให้ชัดเจน ห้ามพูดลอยๆเด็ดขาด ว่ากลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ หรือขึ้นรถเร็วๆ มิฉะนั้น อาจมีสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่ไม่ได้รับเชิญ กลับมากับท่านด้วยได้นั่นเอง 3. ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้แล้วกลับมากิน และไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ครับ ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ในเรื่องของการกินอาหารนั้น คนโบราณเชื่อกันว่า ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบริเวณนอกพื้นที่ชายคาของวัด เพราะสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อน จะไปกินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารนั้นมากินต่อ ก็เท่ากับว่าเราไปแย่งอาหารของเขามา อาจจะทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนไม่พอใจ มาเล่นงานเราโดยไม่ตั้งใจก็ได้นั่นเอง นอกจากนี้แล้ว เราไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ เนื่องจากว่าอาจจะมีสัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังกิน และหวงอาหารที่เขายังกินอยู่ ดังนั้น หากต้องการกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ให้รอจนกว่าพระจะเอ่ยปากอนุญาตเสียก่อนครับ 4. เวลาทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ ห้ามยืนบังหน้าต่าง หรือนั่งขวางประตู ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ที่ว่าห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู เวลาทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์นั้น คนโบราณเชื่อกันว่า ทั้งประตูและหน้าต่าง เป็นทางช่องออกของสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดี หากเราไปนั่งขวางประตู หรือยืนบังหน้าต่าง ก็จะทำให้เราได้รับสิ่งอัปมงคล หรือสิ่งไม่ดีเข้าไปสู่ตัวได้ และอีกอย่าง ยังเป็นการบังช่องระบายอากาศของวิหาร หรือศาลาอีกด้วยครับ และที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ควรพาเด็กเล็กๆ ไปเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์อย่างเด็ดขาด เนื่องจากว่าจิตของเด็กเล็กนั้น เขายังอ่อนต่อสิ่งอัปมงคลนั่นเองครับ 5. เวลาไปวัดไม่ควรฉีดน้ำหอม แม้ว่าความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เรื่องการไม่ฉีดน้ำหอมในยุคนี้จะค่อยๆจางหายไป แต่ทราบหรือไม่ครับ ว่าเมื่อก่อนนั้น แทบจะไม่ค่อยมีใครฉีดน้ำหอมเวลาไปวัดเลย เนื่องจากว่ากลิ่นหอมจากน้ำหอมบางชนิด ให้ความรู้สึกเย้ายวนต่อเพศตรงข้าม ทำให้อาจมารบกวนพระท่าน และกระตุ้นกิเลสตัณหาในเรื่องกามคุณ หรือเรียกอีกอย่างว่ากำหนัด ทำให้เป็นบาปโดยไม่ตั้งใจครับ ถึงแม้ว่าการฉีดน้ำหอมเวลาทำบุญ จะเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาถึงความสำรวม ให้อยู่ในกรอบกันนะครับ เอาเป็นว่า ฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เพื่อดับกลิ่นตัวก็น่าจะได้ แต่อย่าฉุนหรือกินแรงก็พอ 6. ห้ามนำต้นไม้ในวัดออกมาปลูกไว้ที่บ้าน โดยไม่ขอหรือบอกกล่าวจากพระท่าน เชื่อกันว่าต้นไม้ที่ขึ้นตามวัด หรือนำไปปลูกที่วัด เป็นของสูงและสมควรอยู่ในวัดเท่านั้น ไม่ควรนำมาปลูกที่บ้านเป็นอันขาด เพราะว่าจะทำให้บ้านนั้นตกอับไม่เจริญ เท่ากับเอาของสูงมาวางไว้ไม่ถูกที่ หากเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้นำมาปลูก ก็ให้ถอนทิ้งเสีย หากจะให้ดี ก็ให้นำไปปลูกไว้ที่วัด ต้นไม้ดังกล่าวอันได้แก่ ต้นโพ ต้นหวาย ต้นโมก ต้นไทร ต้นนนทรี ต้นตะเคียน เป็นต้นครับ แต่ทั้งนี้จะรวมถึงต้นไม้ที่ไม่เป็นสิริมงคลด้วย เช่นต้นโศก ต้นระกำ ต้นยาง ต้นสำโรงที่ออกดอกมีกลิ่นเหม็น ซึ่งเหล่านี้ดูไม่เป็นสิริมงคล จึงไม่นิยมนำมาปลูกในบริเวณบ้านกันครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อทราบเกี่ยวกับความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด ว่ามีข้อห้ามและข้อควรประพฤติและปฏิบัติอย่างไรกันบ้างแล้ว ก็อย่าลืมทำตามความเชื่อเหล่านั้นกันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระที่วัด จะได้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราเอง ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน อีกทั้งยังมีวัฒนธรรมและความเชื่อ ที่อยู่ควบคู่กันมายาวนานไม่แพ้กัน ฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยครับ ที่เราจะได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ผ่านเรื่องราวจากปู่ย่าตายาย บางความเชื่อถูกสร้างขึ้นมาจากผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณ เพื่อเป็นกุศโลบายให้เราระมัดระวังตัว และแน่นอนครับ ว่าพิธีกรรมเกี่ยวกับความตาย ที่หลายคนมักทำผิด ก็มีอยู่หลายเรื่อง วันนี้ได้รวบรวมนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องระวังกัน ท่านผู้ฟังครับ ตายคำสั้นๆ แต่ความหมายและความรู้สึกนั้น กลับกระแทกอารมณ์ของทุกครั้งที่ได้ยิน ยิ่งคนที่เคยเข้าใกล้คำนี้แล้ว ยังเข้าใจและชวนใจแกร่งทุกครั้ง ด้วยความกลัวตายของทุกคน ส่งผลต่อระบบความคิด และวัฒนธรรมพิธีกรรมความตายขึ้น เพื่อยืดเวลาหรือส่งคนที่เราห่วงใยได้ไปภพภูมิที่ดี ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ และเรื่องนี้สามพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายที่หลายคนมักจะทำผิดทุกครั้ง มีดังนี้ครับ 1. บังสุกุลเป็น บังสุกุล หมายถึง ฟางแห่งฝุ่น กองฝุ่น คลุกฝุ่น เปื้อนฝุ่น ใช้กับผ้าที่พระสงฆ์นำมาจากศพ เพื่อทำเป็นจีวร โดยทั่วไปแล้ว บังสุกุล จะมีทั้งบังสุกุลเป็นและบังสุกุลตาย ซึ่งบังสุกุลเป็นนั้น เป็นพิธีกรรมที่ทำแก่คนที่ยังมีชีวิต หรือคนเป็นที่ต้องการแก้เคล็ด หรือคนที่รู้สึกมีเคราะห์กรรม เผชิญเหตุการณ์ร้ายหรือกำลังป่วย มักจะนิยมทำกันเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัว โดยพิธีการจะให้คนทำพิธีนอนหงาย ประนมมือเหมือนคนที่ตาย แล้วใช้ผ้าขาว ซึ่งเปรียบเสมือนผ้าคลุมศพมาห่มทั้งตัว พระสงฆ์จะจับชายผ้า หรือผูกสายสิญจน์ไว้ที่ชายผ้า ก่อนจะกล่าวคำสวดสำหรับคนตายว่า อนิจจาวัตสังขารา เมื่อพระสวดมนต์เสร็จแล้ว ผู้ทำพิธีบังสุกุลเป็น ก็หันไปด้านตรงข้ามกับครั้งแรก แล้วคลุมผ้าขาวอีกครั้ง ก่อนที่พระจะสวดอีกครั้งว่า อจิรังวัตยังกาโย ปัทวิง อธิเสสติชุตโท อเปตะวิญญาโน ปรัตถังวะกริงคารัง เป็นการถือเคล็ดว่า กลับฟื้นขึ้นมาใหม่แล้ว ครับ การบังสุกุล นอกจากการปัดเป่าเรื่องไม่ดีแล้ว จะมีคติสอนใจเรื่องความตาย เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่อาจหลีกหนีได้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดำรงชีวิตอย่างมีสติ และอยู่ในทำนองคลองธรรมที่ดีต่อไปครับ 2. การทำบุญต่ออายุ ครับ การทำบุญต่ออายุ เป็นอีกหนึ่งพิธี ที่คนไทยมักทำปีละครั้ง โดยยึดถือวันสำคัญในชีวิต อย่างวันเกิดเป็นต้น เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเอง และเป็นการเสริมอายุให้ยืนยาวมากขึ้น โดยหลักๆแล้วคนส่วนใหญ่ มักจะนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้าของวันเกิด เพื่อรับพรจากพระ และหากมีทุนทรัพย์ที่มากพอ ก็ยังสามารถสร้างพระพุทธรูปถวายวัด ซึ่งการสร้างพระพุทธรูปถวายวัดนั้น ผู้ถวายหลายคนมักสลักชื่อของตนเองไว้ใต้ฐานพระ เพื่อพระสงฆ์สวดมนต์เสริมดวงให้ตนเอง และการปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านั้น ก็เป็นอีกหนึ่งการทำบุญช่วยเหลือสัตว์ ที่หลายคนมักจะทำกัน อย่างการไถ่ชีวิตโคกระบือ ครับนอกจากจะเป็นการต่อชีวิตให้กับสัตว์แล้ว จะเป็นความเชื่อที่ว่า กุศลดังกล่าว ยังช่วยต่อชีวิตให้กับตนอีกด้วย ซึ่งการทำบุญต่ออายุนั้น เป็นอีกหนึ่งคำสอน ให้ผู้กระทำรู้จักการแบ่งปันลดความอยากได้แล้ว การช่วยเหลือชีวิตผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไปด้วยในตัว และยังเป็นการเตือนจิตเตือนใจตนเอง ถึงการดำรงชีวิตอย่างมีสติ ไม่ตกอยู่ในความประมาท และมีจิตกุศลในการช่วยเหลือสังคม รวมไปถึงการส่งเสริมศาสนาพุทธ ให้อยู่ยืนยาวมากขึ้นผ่านการตักบาตรครับ และ 3. การบอกหนทางผู้ป่วย ครับ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรม ที่มักจะทำกับผู้ป่วยที่กำลังจะหมดลมหายใจ นับว่าขาข้างหนึ่งก้าวสู่ดินแดนแห่งความตายแล้ว ในช่วงเวลาดังกล่าว หากผู้ตายมีจิตใจสับสนวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกลัวและกังวล เมื่อจากไป ดวงวิญญาณอาจจะวนเวียนไม่ไปผุดไปเกิด หรือมีห่วงกังวลถึงคนเป็น ฉะนั้น จึงเป็นห่วงเวลาสำคัญที่ญาติจะใส่ใจมากที่สุดเช่นกัน โดยจะมีการเตรียมกรวยสำหรับใส่ดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งทำจากใบตอง นำมาใส่มือให้ผู้ป่วย และกระซิบข้างหู ให้นึกถึงพระอรหันต์ โดยจะสวดภาวนาว่าอรหังสัมมา ในอีกในหนึ่ง จะเป็นการปรับจิตของผู้กำลังจะสิ้นลม ให้มีสติรับรู้ และยอมรับว่าตนกำลังจะจากไป และปล่อยวางสิ่งกังวลใจบนโลกนี้ออกไป ทั้งการช่วยให้ผู้ตายได้ไปอย่างสงบนั้น ถือเป็นเรื่องที่ดีของทั้งญาติและผู้ตายเองด้วย เรื่องการบอกทางคนตายนี้ เริ่มต้นมาจากเรื่องเล่า ที่มีต่อกันมายาวนาน เป็นเรื่องของนายพรานที่ล่าสัตว์มาตลอดชีวิต พอถึงเวลาที่ใกล้ตาย จึงเห็นสัตว์ป่าที่ตนเคยล่า มายืนล้อมตนเองไว้ เมื่อลูกชายที่บวชเป็นพระภิกษุ จึงจัดกรวยดอกไม้ เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย และเมื่อใกล้ถึงเวลา พระลูกชาย จึงเตือนสตินายพราน ให้นึกถึงพระรัตนตรัย และกล่าวว่า สัมมาอรหัง หรือสัมมาสัมพุทโธ และนายพรานก็จากไปด้วยความสงบ ครับ ทุกพิธีที่กล่าวมาข้างต้น นอกจากเป็นพิธีที่ช่วยเหลือด้านจิตใจแล้ว จะมีคำสอนแฝงอยู่เสมอ ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่หลายคน อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว ท่านผู้ฟังครับ กับความเชื่อ ข้อห้ามเมื่อเข้าวัด และสามพิธีกรรมที่พึงระวัง ถือเป็นความเชื่อที่ส่งต่อกันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ฟังนะครับ แม้จะเชื่อและลองปฏิบัติตามก็คงไม่เสียหาย ซึ่งถือว่าเป็นกุศโลบายที่ปู่ย่าตายายบอกไว้ ให้ลูกให้หลานประพฤติปฏิบัติตามนั่นเองครับ ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ